สวัสดีครับศิริชัย หากินแบบบ้านๆครับวันนี้ก็พาเพื่อนมา ปักเบ็ดเหมือนเดิมครับ วันนี้จะปักตรง ฝั่งนู้นครับที่เราจอดสีดำครับ นี่จะปักฝั่งนู้นครับปลาเยอะมากเลยครับ เมื่อวานได้อยู่4ตัว4แต้มวันนี้ก็จะ ปักแถวหมายเดิมนะครับ เหยื่อเขียด ครับ ฝั่งนู้นครับ ไปครับปักเบ็ดครับ ครับนี่ก็เป็นอุปกรณ์เขียดครับ เดี๋ยวเราไปปักกันเลยครับปักตรงน้ำนี่นะครับ ใกล้ๆครับ กับฝั่งนู้นครับ แล้วก็จะยาวไปฝั่งนึงนะครับ ข้างๆเลาะถนนไปเลยครับ รู้สึกน้ำจะขึ้นนิดหน่อยครับ ทีนี้ต้องปักเผื่อครับเผื่อน้ำขึ้นครับ ครับศิริชัยก็จะปักเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่า จะปักเผื่อน้ำขึ้นนิดนึงครับ ประมาณ หน้าอกครับ หน้าอกเขียดนะครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ ครับขอตัวปักทั้งหมดครับ20หลังครับจะได้หรือเปล่าครับไม่รู้ครับติดตามครับ ครับก็ปักหมดพอดีครับ20หลังครับ จบที่ตรงนี้ครับ ตรงนี้อยู่5-6หลังครับยาวไปนู่นเลยครับ นี่ก็มืดค่ำแล้วครับ กลับบ้านครับ เช้ามาลุ้นกันครับ
นี่อันหนึ่งอ่ะ
มายามเบ็ด พี่เขาปักด้วยครับก็เลยมายามเบ็ดครับ เห็นเบ็ดงอเลยถ่ายครับ เนี่ยอีกหลังหนึ่งเลย โอ้สองหลังติดเลยนี่โอ้มันมาเนี่ย
ดูสิ
ดูดิ โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้คงยากเลย นี่แต้มแรกใช่ไหมนี่โอ้ตัวใหญ่อยู่ ไซส์ ตัว3 ขีดอ้วนดีเนาะ แต้มแรกก็มาแล้วครับ โอ้ อ้วนดีครับ ใสสวยเลย อีกหลังหนึ่งครับ
ไม่อยู่
ฮะ
ไม่อยู่
โอ้ยนี่ไม่อยู่ครับหลุด เดี๋ยวลุ้นของ พี่ไปก่อนครับเดี๋ยวของผมรอ รอบหลังครับ ติดวะ ไม่ติด มุดป่า อ้าว ติดวะติด ติดมันมาอีกแล้วครับโอ้โห เป็ดโกงอีกแล้ว นี่ขนาดเขียดลอยเลยนี่ โอ้จะกิ้งลงตามโอ้ พันขอหญ้า มันมาแล้วแต้มสองของพี่แล้ว ถ้าเขียดไม่ลอยนี่ โอ้ตัวใหญ่ด้วยนี่ โอ้ โอ้ โอ้จะหลุดแล้วนี่ โอ้ตัวใหญ่เลย สายใหญ่นะครับ
มีถุงดิ
โอ้เดี๋ยวไปใส่ถุง
เกือบหลุดนะ
เกือบหลุด ตะขอเกือบหลุด โอ้ว่าหาถุงมาก็คือ <laughs> ปัก วันแรกเนี้ย เดี๋ยวจะสว่างแล้วเห็นวิ่งตามอีก เดี๋ยวลุ้นอันถัดไปเลยครับ อันนี้เขียดลอยจะเป็นแบบนี้นะครับเขียดลอย เขียดจะลอยอยู่บนเหนือน้ำครับน้ำลง โอ้อันนี้ไม่ติดครับ สุดท้ายครับ ไปครับเดี๋ยวไปรุ่นของศิริชัยครับ ว่าจะหมานหรือเปล่าครับของพี่ได้2แต้มครับ ครับมาดูเบ็ดหลังแรกของศิริชัยเลยครับ ของพี่เขาได้ไปแล้ว2แต้มครับของศิริชัยก็ จากฝั่งนี้ไปครับ20หลังหลังโรงเรียนด้วยครับ เชือกจะตึงๆครับ ติดก่อน ไม่ติดครับเดี๋ยวลุ้นหลังถัดไปนะครับ ตอนนี้ป่าอยู่หลังหนึ่งครับ
นี่อ่ะ
โซ่นี้ลงติดไหม ชอบลงไปที่ปักแปลกๆมันถึงจะติดป่าติดวะ
อืม
มันมาแล้วครับแต้มแรก ศิริชัยมาแล้วครับ โอ้โห สู้ของพี่วิรัตได้วะเนาะ โอ้ตัวสวยอยู่ แต้มแรกออกมาแล้ว เดี๋ยวถุงก่อน เฮ้ยฝั่งนั้น น่าจะเป็นตัวเงินตัวทองกิน
ที่ไหน
เนี่ยตรง ที่เบ็ดที่ผมเก็บตอนแรกอะ ไปครับลุ้นข้างหน้าต่อครับ อีก เกือบ10หลังแล้วแต่ฝั่งข้างหน้าครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ก็10กว่าหลังครับ ไม่ติดครับ พี่ก็ลงไปเก็บให้ วันนี้ให้พี่มายามเบ็ดให้ครับ แล้วก็ไปอีกหลังโรงเรียนอีก6หลังครับตอนนี้ก็เป็นปักเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นช่วงไปครับ เห็นแล้วตึงๆแล้วนี่ ตึงๆแล้วนี่ มันมาแล้วแต้ม2แล้วผมเนี่ย อ้าวเท่ากันแล้วเนี่ย โอ้โห เฮ้ยเหมือนจะตัวเล็กอยู่ มองไม่เห็นหรอก แต่ทรงมันจะเป็นตัวเล็ก
ติดฝาผักบุ้ง
ไปเอาถุงก่อน หรือวางไว้ก่อนก็ได้ ยามทีเดียว อ้าวหาย <laughs> โอ้ตัวสวยอยู่ ตัวสวยครับ ตัวสวยสวยครับ ตัวนี้ก็ประมาณ2 ขีด 3 ขีดแล้วครับ วางไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้เดี๋ยวไปลุ้น ให้หมดก่อน ค่อยเก็บ อันนี้ที่ไม่ติดเขียดยังอยู่เลย
นี่โคตรถุงเลย
ฮะ
ถุงปุ๋ย
อันนี้ไม่ติดครับ วันนี้เป็นโกงเลยพี่วิรัต โกงมิดเลยอะ ปลาอะไรติด
เย็นนี้ไปลองดูบ่
ฮะ
ไม่เอาเย็นนี้ไปลองดูบ่
เมื่อพี่วิรัตลงฝั่งโน้นนะ เบ็ดหลังนึง
ไหน
นี่นี่
ฟังไง
นี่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 มันโกงติดดิ
ข้างหน้านี่เหรอ
<laughs> เออนี่ เออลงซองนั่นแหละ เออมันโกงติดเลยปลาอะไรติดเนี่ย ไม่เห็นดิ้นเลยสงสัยไม่อยู่แล้วมั้ง
ตายหรือเปล่า
ฮะ
มันตายหรือเปล่า
ไม่รู้ปลาอะไรติดเนี่ย จริงเราถ้ามันเตะลงไปอย่างเงี้ยมันดิ้นแล้ว โอ้ยไม่อยู่เฉยเลย แต่ของอมั้งนะ ไม่งอ ลุ้นหน้าต่อเลยครับ เห็นเบ็ดโกงยังดีเลย โอ้ตรงนี้ร้อน เดี๋ยวค่อยเก็บ ขากลับค่อยเก็บ
ไหน
โน่นตรงนั้นแหละ
นี่เหรอ
เออ เดินไปในซอก อันนี้เชือกฟูเลยนี่ไม่ติดอีก วันนี้น้ำลงครับ เชือกฟูเลย เชือกฟูเลยไม่ติดครับ โอ้ยนี่เขียดลอยครับน้ำลงเขียดลอยไม่ติดครับ แต้มสามจะได้มาหรือเปล่าครับ แต้มสามก็มาแล้วครับ แต้มสามพี่วิรัต แต้มสามมาแล้ว กำลัง แต้มสามมาแล้วโอ้
โอ้
ตัวสวยตัวสวย
ดูดิปืดๆเลยไหม
ไซส์โอ้ ไซส์ประมาณขนาดนี้เนาะ
เท่ากัน
ไซส์3 ตัวโล โอ้ยนี่ก็จมนี่ เป็นงอเลยนี่ ไม่น่าจะอยู่นี่นิ่งๆมันโกงเลยนี่ นิ่งๆมันจะหอบเลย <laughs> ขึ้นแล้วขึ้นเรื่องหอบกินนั่นนี่มันชัน มันชันมากๆ
ไปออกเรือแล้ว
ฮะออกเรือ3,000น่าสนเลยหากินได้ตลอด
อยู่
อยู่ไหม อุ้ยไม่อยู่ครับเสียดายครับ ไม่อยู่ครับ มันจะได้แต้มสี่เปล่า อันนี้ไม่ติดครับ สุดท้ายจุดนี้ครับ สุดท้ายจุดนี้เดี๋ยวไปรุ่นต่อที่หลังโรงเรียนอีก5-6 หลังครับ โอ้ยนี่ร้อนครับ เชือกพันอยู่บนเลยครับ เดี๋ยวลงไปดูสักหน่อยเก็บ
หมดแล้วยัง
หมดแล้ว นี่ครับ เชือกหลอนแล้วครับไปรุ่นหลังโรงเรียนต่อครับ ครับก็มาดูหลังโรงเรียนครับอยู่5-6 หลัง โอ้บางนี่ร้อน เดี๋ยวไปดูข้างหน้าเลยครับ <coughs> พาเดินชมก่อนครับ โอ้นี่ร้อน ตะขอเบ็ดอยู่บนยอดหญ้านะครับนี่ เห็นไหมครับ ตรงนี้ไม่ได้ปัก นี่ว่าปักตรงนั้นอันหนึ่งเนี่ย
อะไร
ปักแถวนี้ได้อันหนึ่ง
แล้วนี่เหรอ
เออ
ฮะ
เจอ
เจอไหม
ไม่รู้อยู่แถวนี้แหละ เดี๋ยวหาก่อน ดูหลังอื่นก่อน อะไรไม่ติดครับ เขียดยังรออยู่เลย
มันเหวี่ยงขึ้นมาตอน
มันเหวี่ยงเหรอ แปลว่าปลาดึงเหวี่ยงขึ้น แต้มสี่จะมาหรือเปล่าครับ แต้มสี่ไม่อยู่ครับ อ้าวแต้มสี่ก็ได้ครับ แต้มสี่มาแล้วครับ ตัวเล็กหน่อยครับ อุ๊ย ใสสวยอยู่ครับ แต้มสี่ครับ นะครับกลับบ้านรู้ไปรวมที่บ้านครับได้4 แต้มไปรวมที่บ้านครับได้กี่โลครับ